สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ aksononlearn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์คาบนี้นะครับน้องๆป .ห้า เราจะเรียนกันต่อเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนแล้วก็ทศนิยมนะครับนักเรียนเตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .ห้า เล่มหนึ่งของอักษรไว้ด้วยนะครับหลังจากที่ครู สอนให้นักเรียนเข้าใจแล้วครูจะพานักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนกันนะครับหลังจากสองคาบที่แล้วนะครับเราเปลี่ยนเศษส่วนจาก เศษส่วนให้กลายเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแล้วก็เศษส่วนให้กลายเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแน่นอนครับคาบนี้เรามาฝึกกันว่าถ้าเปลี่ยนจากเศษส่วนให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งเราจะต้องทำยังไงครับ หนึ่งตำแหน่งส่วนต้องเป็นอะไรครับทำเศษส่วนให้เป็นส่วนสิบ สองตำแหน่งทำเศษส่วนให้เป็นส่วนร้อยสามตำแหน่งแน่นอนว่าส่วนพันอ่านะครับทำเศษส่วนให้เป็นส่วนพันนักเรียนดูตัวอย่างนี้ครับ พิจารณาการเขียนห้าเศษสามส่วนแปดเป็นจำนวนคละนะครับให้อยู่ในรูปทศนิยมสามตำแหน่ง วิธีการทำยังไงเอ่ยครับอ่าวิธีการทำยังไงครับขั้นแรกครับเราก็แยกจำนวนเต็มกับเศษส่วนออกจากกันนะครับจากนั้นนะครับตัวเศษส่วนเนี่ยนะครับเราต้องทำให้ส่วนเป็น หนึ่งพัน นะครับจะรู้ได้ไงครับว่าส่วนของเราคูณอะไรได้ หนึ่งพัน เราก็เอา หนึ่งพัน เป็นตัวตั้งหารด้วยตัวส่วนของเราตอนนี้นะครับ หนึ่งพัน หารแปดจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ครูไปหารมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนักเรียนอาจจะต้องตั้งหารยาวหรือตั้งหารสั้นตามความถนัดนักเรียนเลยนะครับหารได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจากความสัมพันธ์ระหว่างการหารและการคูณเนี่ยนะครับนักเรียนสามารถเปลี่ยนรูปการหารให้กลายเป็นการคูณได้นะครับโดยการเอา หนึ่งพัน นะครับหารด้วยแปดได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาตัวหารคูณกับคำตอบจะได้ตัวตั้งนะครับตัวหารคือแปดคำตอบคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถ้าเอาสองตัวนี้คูณกันจะเท่ากับ หนึ่งพัน ครับ ดังนั้นครับถ้าครูอยากจะเปลี่ยนเศษสามส่วนแปดให้กลายเป็นส่วนพันเนี่ยนะครับครูก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณทั้งเศษและส่วนอ่านะครับตัวส่วนจะกลายเป็น หนึ่งพัน ครูก็จัดการเลยครับเศษสามส่วนแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทั้งเศษและส่วนครับ อาจจะต้องไปทดการคูณข้างนอกเพราะเลขเป็นเลขสามหลักเลยทีเดียวใช่ไหมนักเรียนคนไหนคิดในใจไม่ได้ไปทดข้างนอกครับไม่ต้องไปกลัวว่าการทดเนี่ยจะทำให้เลอะเทอะหรือเสียเวลานะครับเอาความแม่นยำเป็นหลักก่อนเดี๋ยวความเร็วจะตามมาทีหลังนะครับ ครูเอาสามคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าให้ดูเป็นตัวอย่างได้สามร้อยเจ็ดสิบห้า ก็จะได้เป็นห้าบวกสามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วน หนึ่งพัน นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วน หนึ่งพัน นะครับก็จะเขียนในรูปทศนิยมสามตำแหน่งได้นะครับเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า พอเอามารวมกันกับห้าที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยนะครับก็จะได้เป็น ห้าจุดสามเจ็ดห้า แบบนี้นะครับหรือเขียนเป็นจำนวนคละก่อนหน้านี้นะครับเห็นไหม จำนวนคละคือห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วน หนึ่งพัน นะครับห้าเศษสามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วน หนึ่งพัน ทศนิยมสามตำแหน่งก็จะเขียนออกมาเป็น ห้าจุดสามเจ็ดห้า เห็นไหมครับครูย้ำอีกทีนะครับทศนิยมเนี่ยเวลาเราอ่านตำแหน่งหลังจุดอ่านจำนวนหลังจุดทศนิยมเราอ่านตัวเลขโดดไปเลยเรียงตัวจากซ้ายไปขวาโดยที่เราไม่ต้องอ่าเราไม่ต้องอ่านว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าเราจะไม่อ่านแบบนั้นเราจะอ่านว่า ห้าจุดสามเจ็ดห้า แบบนี้นะครับ โอเค ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะนะครับ เขียนสามเศษยี่สิบห้าส่วนสองร้อย เป็นทศนิยมสามตำแหน่งตัวอย่างนี้อยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .5 เล่มหนึ่งของอักษรนะครับไว้นักเรียนสามารถมาทบทวนได้อีกทีนะครับอ่า คราวนี้ดูไปพร้อมครูเลยนะครับ วิธีทำครับทำยังไงเอ่ยอ่า ให้แยก อ่าแยกตัวนี้นะครับจำนวนเต็มกับเศษส่วนออกจากกันแล้วทำตัวส่วนให้เป็น หนึ่งพัน นะครับสองร้อยคูณห้าเท่ากับ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาห้ามาทำไมครับคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้ นะครับ ก็จะได้เป็นสามบวกกับยี่สิบห้าคูณห้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยคูณห้าได้ หนึ่งพัน แบบนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนเป็นจำนวนคละจะได้สามเศษหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนพัน เขียนเป็นทศนิยมครับก็จะได้ สามจุดหนึ่งสองห้า ตอบเรียบร้อยเลย สามจุดหนึ่งสองห้า ครับ อีกวิธีหนึ่งครับ เราทำเป็นเศษเกินก่อนก็ได้นะครับสามคูณสองร้อยได้หกร้อย หกร้อยบวกกับยี่สิบห้าได้หกร้อยยี่สิบห้าตัวส่วนเป็นสองร้อยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำส่วนให้เป็น หนึ่งพัน นะครับหกร้อยยี่สิบห้า คูณห้า สองร้อยก็คูณห้าคูณห้าทั้งเศษและส่วนอย่างเงี้ยนักเรียนจะเห็นว่าตัวเศษเห็นไหมครับเลขมันค่อนข้างใหญ่นักเรียนก็จะคูณเยอะกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเป็นจำนวนคละเนี่ยขั้นตอนอาจจะหลายขั้นตอนกว่าแต่เราคิดเลขเร็วกว่าเพราะว่าตัวเลขมันมีขนาดเล็กกว่านะครับ หกร้อยยี่สิบห้าคูณห้าได้ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เห็นไหมครับ สามพัน เกินพันมาสามเท่าเราแยกเป็นสามได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ไม่ถึงพันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสามก็จะเป็นจำนวนเต็มครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะเป็นทศนิยมสามตำแหน่งได้ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า รวมกันเป็น สามจุดหนึ่งสองห้า แบบนี้ เหมือนกันเลยนะครับกับทำทศนิยมหนึ่งตำแหน่งทำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งทำให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งก็ทำเหมือนกันต่างที่ตัวส่วนนะครับสามตำแหน่งต้องส่วนพัน นะ คราวนี้ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ไปที่หน้า เก้าสิบเอ็ด ครับ นักเรียนจะเห็นแบบฝึกข้างล่างตรงนี้นะครับเรามาฝึกทำไปพร้อมกับครูกันเลยนะครับ ครูจะพานักเรียนทำแค่บางข้อข้อที่เหลือครูอยากจะให้นักเรียนไปลองฝึกทำด้วยตัวเองนะครับเพราะว่ามีแบบฝึกหัดหลายข้อทีเดียวนะครับครูอยากให้นักเรียนลงแรงทำด้วยตัวเองบ้างจะได้เก่งๆนะครับ เริ่มที่ข้อแรกครับข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งครับ เศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านักเรียนก็เขียนลงไปในสมุดก่อนนะครับอ่า จากนั้นครับเราจะทำให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งเราต้องทำส่วนให้เป็น หนึ่งพัน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับ สี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณอะไรได้ หนึ่งพัน ครับ ถ้าเราไม่รู้นะครับเราก็ไปตั้งหารดูก่อนอ่า หนึ่งพัน เป็นตัวตั้งครับหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณอะไรได้ หนึ่งพัน นักเรียนก็อาจจะลองเอาจำนวนมาคูณดูนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณแปดไหมครับครูจะลองคูณแปดดูนะครับ แปดคูณห้าได้สี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ แปดคูณสองได้สิบหกบวกตัวทดอีกสี่เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง แปด หนึ่งเป็นแปดบวกตัวทดอีกสองเป็นสิบเอาลงตัวพอดีเลยครับ เห็นไหมครับแสดงว่า หนึ่งพัน หารหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับแปดเพราะฉะนั้นเขียนในรูปการคูณก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปด เท่ากับ หนึ่งพัน แบบนี้เพราะฉะนั้นครับแปลว่าครูต้องเอาแปดคูณทั้งเศษและส่วนครูก็จะเขียนสี่สิบสองคูณแปดส่วนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณแปดแบบนี้ นะครับครูจะรู้เลยว่าตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน เห็นไหม นะครับส่วนตัวเศษนะครับครูอาจจะต้องทดออกมาหน่อยนึงนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับตัวตั้งคือสี่สิบสองตัวคูณคือแปด แปดคูณสอง สิบหกใส่หกทดหนึ่ง แปด สี่ สามสิบสองบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสามสิบสาม ครูก็จะได้สามร้อยสามสิบหกอ่านี่ครูไปทดมานะครับเห็นไหมตัวเลขถ้ามันใหญ่นะครับเราต้องคิดหลายขั้นตอนนักเรียนไปทดได้นะครับ พอทดเสร็จแล้วนะครับได้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน เราจะเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมสามตำแหน่งได้เป็น ศูนย์จุดสามสามหก ตอบเรียบร้อย นะครับ ข้อหนึ่งง่ายไหมครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนักเรียนสามารถทำได้โดยการที่ทำส่วนให้เป็น หนึ่งพัน ได้นะครับ ลองดูอีกข้อหนึ่งง่ายๆครับนักเรียนดูข้อสี่ครูจะข้ามไปดูข้อสี่ครับข้อสองข้อสามนักเรียนลองไปฝึกทำเองนะครับทำส่วนให้เป็น หนึ่งพัน ก็ทำได้เหมือนกันนะครับข้อสองข้อสามเป็นเศษส่วนแท้เหมือนกันทำเหมือนข้อหนึ่งเลยนะครับแต่ข้อสี่เป็นเศษเกินนะครับมีหลายข้อเหมือนกันนะครับที่เป็นเศษเกินครูก็อยากให้นักเรียนไปฝึกเองนะครับครูก็เลยจะพาทำข้อหนึ่งเพื่อให้นักเรียน มีความเข้าใจมากขึ้นแล้วนักเรียนก็ไปทำเพิ่มนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนห้าร้อยอ่านะครับวิธีการนะครับนักเรียนสามารถเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละก่อนอ่าแล้วมันจะง่ายใช่ไหมครับ ห้าร้อย หกร้อยเจ็ดสิบห้าหารห้าร้อย ห้าร้อยหนึ่งได้ห้าร้อย ห้าร้อยสองได้ หนึ่งพัน สองเกินนะครับเพราะฉะนั้นใช้หนึ่งก็พอนะครับแล้วลบกันลงมาครับห้าลบศูนย์ได้ห้า เจ็ดลบศูนย์ได้เจ็ด หกลบห้าได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มหนึ่ง บวกกับเศษหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนห้าร้อยแบบนี้ ถูกไหมครับหลังจากนั้นครับ ทำส่วนให้เป็น หนึ่งพัน ห้าร้อย นี้ง่ายเนาะห้าร้อย สองเท่าของห้าร้อยคือ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นครับนักเรียนก็เอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนห้าร้อยคูณสองทั้งเศษและส่วนได้เลย ห้าร้อยคูณสองได้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ ก็ส่วนเนี่ยจะเป็นพันทันทีเลยง่ายๆเลยเหลือตัวเศษครับคูณสองค่อนข้างง่ายนักเรียนส่วนใหญ่น่าจะคูณในใจได้นักเรียนคูณเลยครับห้า สองเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เจ็ด สอง สิบสี่บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งเราอาจทดไว้ในใจได้นะครับ สองคูณหนึ่งเป็นสองตัวทดอีกหนึ่งเป็นสามนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งเศษสามร้อยห้าสิบส่วน หนึ่งพัน เห็นไหมครับก็จะมีจำนวนเต็มหนึ่งครับแล้วทศนิยมอีกสามตำแหน่งคือสามห้าศูนย์แบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเศษเกินครับนักเรียนทำให้เป็นจำนวนคละก่อนครูว่าง่ายดีนะครับอาจจะง่ายกว่าการทำให้เป็นส่วนพันแล้วค่อยทำเป็นจำนวนคละที่หลังนะครับ ข้ามไปดูครูขอพาข้ามไปดูข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ดครับ เป็นจำนวนคละอยู่แล้วครับสามเศษหนึ่งร้อยสองส่วนสี่ร้อยอ่านะครับ ครูก็แยกครับจำนวนเต็มกับเศษส่วนออกจากกัน เห็นไหมครับ แยกจำนวนเต็มกับเศษส่วนออกจากกันซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าสี่ร้อยคูณอะไรได้ หนึ่งพัน ไม่มีเนาะสี่ร้อย สี่คูณหนึ่งได้สี่ก็ได้สี่ร้อยเหมือนเดิมสี่คูณสองเป็นแปดก็แปดร้อย สี่คูณสามสิบสองจะได้ หนึ่งพันสองร้อย มันไม่มีตรงไหนที่คูณแล้วได้ หนึ่งพัน เลยนะครับนักเรียนลองดูครับว่าเราตัดทอนเศษส่วนตรงนี้ได้ไหมเราไปทดข้างนอกก่อนนะครับหนึ่งร้อยสองส่วนสี่ร้อย ตัดทอนได้ไหมครับเอาสองตัดครับ สอง สองเป็นสี่ได้สองร้อย สอง ห้าเป็นสิบ สอง หนึ่งเป็นสองก็จะได้เป็นห้าสิบเอ็ดส่วนสองร้อย แล้วลองดูว่าหลังจากตัดทอนแล้วเนี่ยนะครับตัวส่วนคูณอะไรได้ หนึ่งพัน ไหม สองร้อยคูณห้าได้ หนึ่งพัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับครูก็จะเขียนใหม่ได้เป็นสามบวกกับ ห้าสิบเอ็ดส่วนสองร้อยเนี่ยนะครับ แล้วครูค่อยไปเปลี่ยนให้ส่วนเป็นพัน คือสุดท้ายเราต้องทำยังไงก็ได้ครับให้ส่วนเป็นพันเราถึงจะทำเป็นทศนิยมสามตำแหน่งได้ ก็จะได้เป็นสามบวกกับ ห้ ห้าสิบเอ็ด ส่วนด้วยสองร้อย คูณห้าเข้าไปทั้งเศษและส่วน เห็นไหมเราต้องใช้ส่วนที่สามารถทำให้เป็นส่วนพันได้นะครับเราถึงจะ หาตัวมาคูณเพื่อเปลี่ยนให้เป็นส่วนพันได้สี่ร้อยทำไม่ได้ เราก็ต้องไปตัดทอนเป็นจำนวนอื่นที่เราสามารถทำให้เป็นส่วนพันได้นะครับ สองร้อยคูณห้าจะได้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับตัวส่วนก็จะเป็น หนึ่งพัน ตัวเศษครับเราก็เอาตัวเศษคูณกับห้า หนึ่งคูณห้าได้ห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นเขียนเป็นจำนวนคละได้เป็นสามเศษสองร้อยห้าสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับ สองร้อยห้าสิบห้าส่วนด้วย หนึ่งพัน ครูขอเขียนเท่ากับต่อตรงนี้นะครับ พอครูเขียนเป็นทศนิยมครับครูก็ได้จำนวนเต็มสามจุด ทศนิยมสามตำแหน่งก็จะเป็นสอง ห้า ห้าเป็นคำตอบแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับนี่คือวิธีการเปลี่ยนจำนวนนะครับจากเศษส่วนให้กลายเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนักเรียนต้องทำส่วนให้เป็น หนึ่งพัน นะครับโดยที่การหาจำนวนมาคูณทั้งเศษและส่วนเพื่อให้กลายเป็นส่วนพันนักเรียนก็จะเขียนจำนวนจากเศษส่วนให้กลายเป็นทศนิยมสามตำแหน่งได้นะครับกลับไปฝึกข้อที่เหลือนะครับจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป ห้า เล่มหนึ่งของอักษรด้วยนะครับนักเรียนจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วจากนั้นนะครับครูจะพานักเรียนเอาจำนวนที่เป็นเศษส่วนเนี่ยไปใช้ประโยชน์ต่อได้อีกเยอะเลยนะครับคาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่กับวิชาคณิตศาสตร์ป ห้า คาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education